สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ริมโขงหนองคายนะครับผม นี่ครับตรงข้ามก็เป็น ฝั่งประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานะครับผม ข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นแพนะครับนี่เป็นแพ เวลาตอนนี้อยู่ที่ 5:30นะครับผมบรรยากาศดีมากๆนะครับ โน่นครับดูข้างล่างครับเป็นแพครับนู่นเลย นี่ครับ อันนี้คือสกายวอล์กนะครับผม อันนี้อยู่ตรงท่าเสด็จนะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศน่านั่งมากเลย นี่ครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมนี่เลย เดี๋ยวมาถ่ายรูปได้นะครับผมนี่เลย อันนี้พื้นด้านในนะครับผมนี่อย่างสวยเลย แผงตรงนี้ก็เป็นพญานาคนะครับนี่เลย นู่นเลยครับนู่นมีออกกำลังกายด้วยนะครับผมนู่นเลย นะครับไทเก๊ก ครับเดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนนะครับผม ไปครับเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนนะครับ นะครับแม่อยู่ข้างล่างนะครับนู่นเลยแม่ไม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวพาไปข้างบนนะครับ วันนี้มาเที่ยวที่จังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับถ่ายรูปกันสวยๆนะครับผมนี่เลย <laughs> ฮะ นู่นนะครับลำไทเก๊กนะครับผมนี่เลย นะครับออกกำลังกายยามเย็นนะครับผม นี่ครับ
ขายเลยเหรอ
ลำไทเก๊กเพื่อสุขภาพนะครับ
อันนี้ก็แบบ
นนท์ครับ
ของแบบนี้
ยูทูบเบอร์ครับผมอยู่ด้านหลัง <laughs> ด้านล่างครับยูทูบเบอร์ด้วยนะ <laughs> นี่นะครับผมนี่เลย ถ่ายกล้องหน้านะครับผมนี่เลยนะ
โอ้ยทางแห่ง
นี่ครับผมนาคีเรานะครับ นี่
ไป
นะครับผมเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนนะครับผม นู่นครับโอ้ยบรรยากาศสวยมากนะครับผมเดี๋ยวเดินขึ้นไปเลย เป็นหญ้านะครับผมหญ้าเทียมนะครับนี่เลย เป็นหญ้า โอ้บรรยากาศดีมากนะครับนี่มาถ่ายรูปได้ นุ่มๆนะครับผมพื้นนี่นุ่มมากเลยนี่ โอ้ ครับ บรรยากาศดีมากนะครับผม แสงอาทิตย์นะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับผมสวยมากเลย นะครับ นู่นเลย นะครับผมนี่ท่าเสด็จนะครับผม โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แม่น้ำโขง สวยมากครับผมนู่นเลย นู่นนะครับแต่ข้างบนนู่นขึ้นไม่ได้นะครับไม่มีบันไดขึ้นนะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับผมนะครับมาที่นี่ได้นะผมมาถ่ายรูปได้นะครับ กลางคืนน่าจะสวยนะครับในกลางคืนน่าจะสวยนะครับ นะ <laughs> สวยนะครับผมนี่เลย ครับด้านล่างครับนู่นเลยเป็นเรือนะเป็นแพนะครับผมเป็นแพ ร้านอาหารตอนคืนจะเป็นน่าจะ โอ้สวยครับผมมีไฟด้วยครับมีไฟด้วย นู่นเลย เห็นเขาว่ามีปลาเผาส้มตำนะครับ สามารถลงไปได้นะครับจะมีพนักงานอยู่ข้างหน้านะครับผมอยู่ข้างบนนี่แหละ ถ้าเราเดินผ่านเขาก็จะถามว่า ทานข้าวไหมจะมีพวกกับข้าวมี ส้มตำไก่ย่างปลาเผาอะไรประมาณนี้ครับสามารถสั่งกินได้เลย นะครับอันนี้คือบรรยากาศด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ออกมาวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ นะครับสวยมากนะครับผมนี่เลยขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับ